เออก็ปาดหัวตัวเท่าอยู่นะอาจจะบางกว่าสักหน่อย
ครับ หนึ่งสองสามอ่าแนะนำตัวพี่หน่อยแนะนำตัวเลยครับ
ครับผมนักรบไปเลยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาเดือนกว่าครับ
อืม ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ไปไหนครับ
เออถูกเนาะมีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมบ้างอยู่เนี่ย
ก็มีเอ่อเฟอร์รี่พนนชัยก็เสมาเพชรครับ
ผมก็คือพวกตัวใหญ่ในค่ายทั้งนั้นเลย
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสี่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบหกครับ
เราหมวยแต่ตายอะไรครับ
มวยเขา
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรทองหล่อเคยเจอไหม
ไม่เคยเจอ
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ฝีมือครับเตะขาครับ
อ่า แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ก็ตามสไตล์ครับ
ต่อยตามสไตล์เราเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ก็แพ้แบ็กแมนครับ
ขอไปพลาดแพ้มามาที่ไหนครับ อันนั้น
ก็ล่าสุดก็ลุมพินีครับ
อ๋อที่ลุมพินีพลาดวันนั้นเบรกเท่าไหร่
ก็ไปปล่อยครับวันนั้นต่อยตามยก
อ๋อสามยกก็ปล่อยๆไว้ต่อยแต่วันนี้มาต่อยห้ายกนะ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้เรามาต่อยที่เวทร้อยสามสี่เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ใช่ครับ เกินจุดสี่ครับ
เกินจุดสี่โอ้ยเดินไปเดินมาน่าจะผ่านแล้วล่ะ
ใช่ใช่ครับ
ร่างกายคนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมมาเอาแจ้งเกิดด้วยพร้อมเอาชนะกับค่ายด้วย
ครับผม พร้อมครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมามากี่กิโลครับ
ก็ห้าโลครับ
ห้าโลได้ เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ละหลักเท่าไหร่ร้อย
ก็ ร้อยร้อย
นะเราคนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากแฟนมวยครับทั่วประเทศครับ ก็ FC ค่ายไฟเทคครับเป็นกำลังใจเต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ ครับ ไปหาหมอ
นะครับเพชรทองหล่อจนวง
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสิบวันครับผม
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใช่อันสุขุมวิทครับ
อืมมีใครเป็นผู้ป้องผู้ซ้อมไฟต์นี้
ก็มีเพชรสายฟ้าก็มีเพชรสุขุมวิทครับ หลายคนครับ
อืมก็ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับผม ยี่สิบสองครับผม
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักไปปล่อยมามากี่กิโลครับ
หกสิบสามหกสิบสี่ครับ
เรามวยจะตายอะไรครับ
มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับนักรบ
ครับผม
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเลย อันนี้คือครั้งแรกเลย
ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาไหม
ไม่รู้ไม่เคยดูครับ
อืมก็เลยยังไม่ได้ดูด้วย ก็เลยยังไม่ได้ศึกษาว่าเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
ครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต่อยสไตล์ตัวเองครับ
อ่าแต่ตามสไตล์เราก็ดูยกต่อยกกันนะ แก้ไขเอาตรงเวทีเลย
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ลามเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นเราเจอกับ
ปลคนครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะวรพลมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสี่ครับ
ร้อยสามสี่คือเวทนี้เลย
ครับ
เมื่อกี้เราสอบหนักแล้วเป็นไงเกินอยู่
จุดสี่ครับ
จุดสี่ก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะ
ครับ
เหลือเดินไปวิ่งนิดขยับร่างกายนิดนึง
ครับผม
ก็สบายสบายร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรงเมื่อเย็นนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเราเลย
ครับ
อืมไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลอะ
ประมาณสองโลครับ
สองโลได้ เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยหลักร้อย
ประมาณไม่ถึงร้อยนะครับ
ยังไม่ถึงประมาณเท่าไหร่
ประมาณเจ็ดสิบได้เจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบอืม เราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับผม
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ก็ฝากพี่น้องบุรีรัมย์ช่วยเชียร์ผมครับ
เต็มที่แน่นอนนะโอเคขอบคุณมากครับน้องชายครับ
ที่ครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง